สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ บำรุงพริกหน่อยนี่ บำรุงพริกเม็ดใหญ่ด้วย อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่ที่โรยๆหวานๆไว้นะจ๊ะ แล้วก็รอดหอยทากมา พริกเนี่ยเวลาเขาสูงๆขึ้นมานะ ก็ตัดยอดมาปักชำก็ได้อีกต้นหนึ่ง เขาสามารถตัดยอดปักชำติดได้ด้วย นี่เอา จริงๆไปทำเอานมกล่อง หนึ่งไข่ไก่ฟองหนึ่งแล้วก็น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ เอามาละลายใส่ตีใน น้ำประมาณนี้แหละ 10-15 ลิตร 20 ลิตร แล้วก็ราดเลย ใช้ได้หมดเลย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะติดดอกขั้วเหนียวไม่ร่วงด้วย เหมือนกับใช้มันถ้าใครไม่ได้ทำฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ก็ใช้วิธีนี้แหละ แต่มันเปลือง <laughs> ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันหรอก มันเปลือง ไข่ไก่ยิ่งแพงๆอยู่ตอนนี้ แค่นี้แหละทำทุก7 วันนะจ๊ะ <laughs> เปลืองไหมเปลืองเนี่ยนมกล่องหนึ่งไข่ไก่น้ำตาลทรายแดง เพราะฉะนั้นเขาถึงนิยมทำฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ไงจ๊ะ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ อันนี้ก็เอาไปใส่พวกต้นมะเขือได้ ให้เขาติดดอกออกผลขั้วเหนียวไม่ร่วงนะจ๊ะ ไปแล้ว ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อแค่นี้นะ